ดังนั้น ถ้าจะบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่ตีคอก งั้นคุณต้องหยุดตกในฤดูกาลนี้หยุดไปเลยไม่ต้องจับเลยคันเบ็ด เพราะอะไรฤดูนี้ ปลาอะไรมั่งไม่ออกคอกไม่ออกลูก กระสูบก็เอามาออกลูกนั่น สรรพสัตว์ สิ่งมีชีวิต ฤดูฝนคือฤดูกาลของการเกิดใหม่ ถ้าใครบอกพี่ผมไม่ตีปลาคอกงั้น คุณไปตกอะไรผมถามหน่อย ไม่มีนะ อย่าบอกนะเฮ้ย ผมไปตีกระสูบก็ได้ไอ้เหี้ยกระสูบไข่เต็มท้องมันไม่เลี้ยงลูกแต่มันไข่เต็มท้องอ่ะ ต่างกันเหรอ นึกออกไหม ผมเคยได้ยินเนี่ยผมไปตีกระสูบต้นไปตีกระสูบดีกว่าพี่ฤดูเนี้ย อ้าว แล้วฤดูนี้มึงไปตีกระสูบไข่เต็มท้องอ่ะหรือมึงไม่บอกหรือมึงก็บอกไม่เป็นไร ก็มึงเอาเหตุผลเอาข้ออ้างไป สนับสนุนเหตุผลมึงเอง นึกออกไหมครับผมนึกว่ามึงไม่ต้องสนใจ แต่ก็อย่าไปยุ่งกับใคร ไม่พอใจก็สมมติบางทีโพสต์ไม่พอใจก็เลื่อนนิ้วผ่านไปซะ เราก็อย่างผมบางทีบางทีบางหลายๆคน ถามพี่ผมอยากปะทะเอาแบบไหนก็ปะทะแบบรุนแรงได้ ผมไม่ได้ตกบนหัวใครครับ จบ แล้วก็เดินหนีซะ แต่บางทีก็ไม่แนะนำส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าพี่ผมก็คือพยายามออมเขาเรียกอะไรลอมชอมเหรอพยายามลอมชอมพยายามเบาๆบอกเขาอธิบายเขามันหมายถึง เขาเรียกอะไรดีล่ะความ มันคือฤดูกาลน่ะมันเป็นอะไรที่ห้ามไม่ได้อ่ะ ฤดูทุเรียนน่ะไม่กินทุเรียนไม่ได้กินทุเรียนมันเป็นไปไม่ได้ นึกออกไหมครับ ฤดูฝนมันเป็นฤดูของปลาครอก ไม่ตีอ่ะไม่ได้ไม่คุณต้องเลิกตกปลา เพราะปลาอย่างอื่นมันก็ออกลูกตอนนี้ เผลอๆพวกอย่างเงี้ยถามถามหน่อยผมเอาง่ายๆเลยนะผมบางคนบอกว่า เคยเห็นไหมที่แบบไม่ตกปลาไม่ไม่ตีปลาคอกแต่มึงแดกไข่ปลา <laughs> โหมึงแดกไข่ปลาแล้วมึงบอกว่าเฮียมึงรู้ไหมไข่ปลาตัวเนี้ยแม่งออกลูกเป็นพันกี่พันตัว เลยเป็นสาเหตุให้ผม ไม่กินผมไม่กินไข่ปลา ไม่ว่ากรณีใดและถ้าเกิดผมเห็นว่าปลาตัวนี้น่าจะมีไข่ ลักษณะจะมีไข่ ผมปล่อยก่อน ผมปล่อยก่อน รอให้มึงออกคอกอย่างน้อยลูกกูไม่รู้หรอกลูกมึงจะตายหมดหรือเปล่า บางที่ตายหมดก็ ก็ทำใจครับ แต่ผมส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดผมเอาปลาครอกกลับโดยส่วนโดยส่วนใหญ่นะครับ ลูกค่อนค่อนข้างจะรอดเพราะผมเอาลูกไซส์ใหญ่มาแล้ว